พี่น้องคะ ในถาดดำนี้ก็คือ ต้นกล้าฟักพันหอมนวลค่ะ อันนี้ของญาตินะคะ เพาะไว้ แล้วก็นำไปปลูกในแปลง แบบนี้นะคะ แต่ก่อน Yaisom ปลูกมันสำปะหลัง แต่ตอนนี้ ให้น้องชายแฟน ปลูก ฟักทำการเกษตรมาเรื่อยๆ สวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนค่ะ Yaisom Yaisom มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเอาหนอมักนัดหรือว่าหนอสับปะรดนะคะ อยู่โคกห้วยแฮดพี่น้อง อันนี้พันธุ์ปัตตาเวียสับปะรดเนี่ยก็ปลูกหลายรุ่นเนาะ บางรุ่นก็สามสี่ปี ก็ยังบ่ได้ถ่ายปลูกใหม่ อันนี้ก็ทยอยปลูกเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ปลูกปลูกมาหลายปีเลยพี่น้องมักนัดนี่ทำรายได้มาเรื่อยๆ ปลูกง่ายพันธุ์นี่พี่น้อง ในดินโคกก็ปลูกได้ อันนี้คือโคกดินแห่พี่น้องบ่หยอดฮอร์โมนก็ติดหัวง่ายๆเลยพี่น้อง ถ้าปลูกกินเองก็น่าปลูก ถ้าปลูกขายก็ต้องมีการหยอดฮอร์โมนเนาะ จะได้เกิดเป็นรุ่นๆไปเลย แล้วคนสวนเขาก็ว่ากันเนาะว่าหยอดฮอร์โมนสิเฮ็ดให้รสชาติมักนัดนี่ เวลาสุกสิสิรสหวาน หัวก็สิใหญ่กว่าที่บ่ได้หยอดฮอร์โมนนะคะ พี่น้อง ทำเป็นแปลงอยู่ทางบ้านกะสามแถวสี่แถวเนาะก็ว่าไปมื้อนี้กะทางญาติเพิ่นกะมาเอาน้ำเข้ามักนัด Yaisom ก็มาเอาหน่อมักนัดน้ำเพิ่นนั่นแหละเบิ่งเอาฟางนี่ อันนี้ม้วนม้วนเอาเลยพี่น้องนี่ เส้นยาวๆเนาะเอากะส้นนั้นส้นนี้ก็คัดใส่กันเลยนะ ม้วนเป็นวงกลมแห่งน้อยกว่าของ Yaisom อีก นี่คือการห่อสับปะรดกันแดดพี่น้อง พันธุ์นี้ก็นิยมปลูกในเขตจังหวัดนครพนมพี่น้อง อันนี้ก็เอาพันธุ์มาจากจังหวัดนครพนมเหมือนกันนะคะ ญาติเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะ น้องสาวเพิ่น พันธุ์ปัตตาเวีย หนามบ่ค่อยมีพี่น้องใบบ่ค่อยเป็นหนาม ปลูกง่าย ดูแลง่าย ติดหัวไวอีกพี่น้อง นานๆกะดูแลทีเนาะ นี่กะทางญาติเพิ่นกะว่าอยากขยายปลูกเพิ่มอีกอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีที่เนาะ ปลูกง่ายพี่น้องเลย โดนๆดูแลเทื่อนึงเนาะ ปลูกง่ายมากๆนะคะ พันธุ์นี้เหมาะปลูกในภาคอีสาน Yaisom กะสั่งพันธุ์อันนะมาพี่น้อง ประมาณสิบกว่าหน่อ แต่เหี่ยวเหี่ยว บ่สดประมาณรวมส่งกะหน่อละสิบกว่าบาทนี่แหละหน่อนึง พันธุ์ภูภูแล หนามหลายคมกริบเลย หนาม แล้วก็หัวก็น้อยอีก แต่อยากลองหลายพันธุ์เนาะ หัวน้อยเขาว่ากรอบหวาน บ่ช้ำน้ำนะ น้ำน้อย ก็ลองปลูกเบิ่ง ปลูกไปปลูกมาสงสัยสิผสมพันธุ์กันละ ลองเบิ่งพี่น้อง สั่งมาแล้วนะคะส่วนด้านนี้ก็เพิ่งปลูก ห้าแปลงพี่น้อง สองพันต้น ปลูกใหม่ หน่อสับปะรดในสวนเองเลยนะคะเนี่ย เอาหน่อมักนัดจากสวนของเจ้าของเองเลยพี่น้องระบบน้ำก็จากแผงโซลาร์เซลล์ น้ำฟรี น้ำฟรีบ่ได้เสียค่าไฟพี่น้อง แบบง่ายๆเนาะ ปล่อยลงร่องเลยพี่น้อง ไหลตามร่อง อันนี้ก็คือ กระเจียวป่า เดี๋ยวจะขุดไปฝาก เอฟ ซี ซะหน่อย หน่อหมักนัด สับปะรด ก็ได้แค่นี้แหละ บ่ได้เอาหลายพี่น้อง Yaisom ก็สิปลูกในสวนนำนี่ก็หมักนัดน้อยนำพี่น้อง การเก็บหน่อหมักนัดก็แบบนี้แหละเนี่ยตั้งไว้พี่น้อง หาไม้มากันล้มนำ จังบ่เหี่ยวง่ายแล้วก็ นำไปปลูกก็สิง่ายพี่น้อง หน่อพันธุ์ก็สิอยู่ในสภาพสมบูรณ์นำเนาะค่ะ ชิมชิมพี่น้องชิมมักนัดมากินนำกันเด้อพี่น้อง สุคู่สุคนนะคะ